สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาพาเพิ่มตารางนะคะ แล้วก็เพิ่มตัวเลขหน้า ในแอปพลิเคชันน่ะมันไม่มีการเพิ่มเลขหน้าอัตโนมัติเหมือนใน การใช้บนคอมพิวเตอร์หรือใช้บนเบราว์เซอร์ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือเรามาเพิ่มเทคค่ะ นะคะแล้วก็เพิ่มทีละหน้าเลยนะมันจะเหมาะสำหรับเอกสารไม่ค่อยเยอะ เพราะส่วนใหญ่ถ้าเราทำบนมือถือเอกสารเราไม่เยอะอยู่แล้วถูกไหมคะ อ่าเราก็เพิ่มตัวเลขเข้าไปอย่างอันนี้หน้าห้าเราก็ใส่เลขห้าแค่นี้เลย นะ แล้วเราก็เลื่อนมันมาไว้เราจะเอาไว้ตรงไหนของเอกสารนะคะเราก็จัดการนะคะ เลื่อน มันมาไว้ตรงที่เราอยากได้นะย่อขนาดให้เรียบร้อยนะคะปรับฟอนต์ได้ปรับสีได้เหมือนเดิมนะคะทำได้เหมือนเดิมเลยว่าเราจะเซตไว้ชิดซ้ายชิดขวาอย่างไรตรงนี้เห็นไหมคะ อันนี้คือการเพิ่มเลขหน้าแล้วเราก็ copy มันทำอย่างเงี้ยมันไปทุกหน้า นะนี่คือการเพิ่มเลขหน้าง่ายๆนะคะ แต่คราวนี้นอกจากเพิ่มเลขหน้าแล้วเนี่ยเราบอกว่าอาจารย์หน้านี้อยากแสดงเป็นตาราง ถูกไหมคะเราก็ลบไอ้พวกนี้ออกอ่ะตรงนี้อาจจะไว้ชื่อตารางไว้ นะคะ เราอยากเพิ่มตารางเข้ามาในหน้านี้มันจะมีเมนูบวกข้างบนตรงนี้ นะคะให้กดบวกตรงนี้ซะแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างจะเห็นว่ามันมีคำว่า table อยู่ ให้เลือกเข้าไป ตารางนี้เราอยากมีกี่คอลัมน์ก็คือแนวตั้งเนี่ยเราอยากมี หกคอลัมน์ นะแถวเราก็อยากมีสักห้าแถวเราก็กดปุ่ม Insert Table นะคะเราก็จะได้ตารางมาแล้วนะคะ ตารางตรงนี้นะเราสามารถเข้าไปเพิ่มข้อความได้เลยในแต่ละช่องเห็นไหม นะ อันนี้อาจารย์ใส่ Monday Tuesday นะ Wednesday ไปก่อนอย่างนี้นะคะเราใส่เสร็จแล้วเราอยากตกแต่งให้มันสวยงามทำยังไงนะคะเราก็อ่ะเลือกมันนะตรงนี้เราสามารถเลือกทั้ง หนึ่งนะคะ อ่า ตอนนี้เราเลือกทั้งหมดอยู่ถูกไหมคะเราอยากให้ฟอนต์มันมีลักษณะเหมือนกันนะเราสามารถมาเซตฟอนต์ให้มันได้ที่เมนู A underscore ตรงนี้นะคะอยากได้ฟอนต์แบบเดียวกัน นะ ให้ตัวใหญ่นิดนึงดูยาก นะคะตัวเข้มให้นิดนึง นะคะ เราก็จะเปลี่ยนสี นะ อันนี้เราก็จะได้นะคะเป็นการปรับฟอนต์ของเรา นะ คราวนี้เราอยากให้กล่องของเราเนี่ย นะคะ อยากให้กล่องของเรานะคะ select ออสา อ่าไม่ใช่ นะ เราอยากให้กล่องของเราทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวนั้นแป๊บนึงนะ อ่ะ เลือกทั้งหมด เราอยากให้กรอบของเราเนี่ยมีความสวยงามถูกไหม เราก็มาเซตสีให้มันได้ เห็นไหมคะ ตรงนี้อยากให้กรอบมีสีทึบ หรือสีขาว เราก็เลือก เห็นไหมคะ เราบอกว่าเราอยากให้มันเป็นเฉดสี อ่า เราก็เลือกได้ เห็นไหมคะ แล้วกรอบ เห็นไหมคะ มันจะมีกรอบเมนูอยู่ตรงนี้ เราสามารถเลือกกรอบได้เช่นกัน เราอยากได้กรอบสี ส้ม ส้มนี้แล้วกันนะ เห็นไหมคะ อยากได้กรอบหนาหรือกรอบเป็นจุดเป็นเส้นประ เราก็สามารถทำได้ตรงนี้ นี่คือการตกแต่งกรอบของเราตารางของเราให้มันสวยงาม ที่เหลือมันจะเป็นเรื่องการเซตฟอนต์นะคะ ปรับฟอนต์ต่างๆ ภายในช่องแต่ละช่องเราปรับให้มันไม่เหมือนกันก็ได้นะ ตรงนี้อยากให้มันเป็นตัวเอียงอยู่ตรงกลางก็ได้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็อยากให้มันเป็นตัวเอียงตัวบางซะ เราก็เลือกปรับทีละส่วนได้เช่นกัน อันนี้คือการเลือกเอ่อฟอนต์เอ่อปรับตารางของเรานะคะ มันจะมีปุ่ม เห็นไหม พอเราเลือกตารางมันจะมีปุ่มตรงนี้ เห็นไหมคะ มันก็คือการเพิ่มโล นะ เพิ่มแถวลงไปข้างล่าง เห็นไหมคะ หรือเราเลือกมันแล้วนะ เราจะลบก็กดเข้าไปที่มันนะ แล้วก็กดปุ่ม delete ก็ได้ เห็นไหมคะ มันเพิ่มได้หลายวิธีอะนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะเพิ่มข้างบนข้างล่างหรือข้างซ้ายข้างขวาแค่นั้นเองนะคะ หรือเราอยากจะเอ่อเลือกตัวนี้เลือกช่องนี้นะคะ เลือกช่องตัวนี้อยากเข้าไปแก้ไขช่องนี้กับช่องนี้เราก็เลือกเราสามารถเลือกช่องได้อะเห็นไหมคะ ตรงนี้อาจารย์บอกว่ามันไม่ใช่หัวอยากให้สีมันไม่เหมือนเพื่อนนะเราก็เลือกมันซะแล้วเราก็มาปรับสีของมันได้ นะมันเป็นสีเหลืองเห็นไหมคะ เราเลือกตามที่เราต้องการได้เป็นช่องๆไป นะขอให้ตัวสีฟ้าๆเนี่ยเวลาเราเลื่อนนะคะก็ให้มันเห็นสีฟ้าๆก่อนเห็นไหมเป็นกลมๆแล้วเราก็มาเลือกสีฟ้าๆกลมๆตามที่เราต้องการอยากลากไปตรงไหนก็ลากเข้าไป นะ อยากให้เลื่อนลงมาข้างล่าง ซ้ายขวาอย่างนี้ก็ได้ แล้วเราก็สามารถตกแต่งมันได้ อันนี้คือการปรับเอ่อ table นะคะ แล้วก็เพิ่มเลขหน้าเข้าไปนะ ถ้าเราจะเพิ่มเลขหน้าทุกหน้าใช่ไหม เราก็กด copy ซะ แล้วก็มาแปะ กดค้าง แล้วก็แปะ แล้วเราก็เข้าไปแก้ตัวเลข อ่า อันนี้เป็นหน้าหกเห็นไหม ก็ค่อยๆทำทีละหน้าอย่างนี้นะคะ นี่การเพิ่มเลขหน้าในแอป แต่ถ้าในคอมพิวเตอร์นะคะ เราสามารถไปดูวิดีโออีกอันนึงที่อาจารย์ทำไว้ให้เราได้นะคะ มันจะสามารถทำเลขหน้าได้อัตโนมัติเลยนะ ทำบนคอมพิวเตอร์ ทำบนเบราว์เซอร์ มันจะมีเมนูมากกว่าการทำบน mobile application แต่บางครั้งเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหม เราเดินทางหรือเราไม่มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เราก็ต้องใช้อุปกรณ์บนมือถือนะคะ อันนี้คือการทำบนมือถือ ถ้าใครมีวิดีโอไหนที่อยากให้อาจารย์ช่วยอีก ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ